คิดฮอดคิดถึงก็เลยมาเบิ่งมายาม ป๊าด สระบัวพี่น้อง ป๊าดงามแท้ว่าวิวงามแท้ว่าโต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  อืมจัดร้านได้สวยงามมากเลยนี่นะ อือ โอกุ้งเผาร้อยเอ็ดเส้นรอบเมือง บุ้ยสระบัวล้วนๆพอพี่น้อง อืมฟ้าผู้สาวน้อยเมืองเลยพากันไปถ่าย วิวฟ้าฟ้าโอ้ลงไปในสระบัวเพิ่นแล้ว เจ้าลงถึงสระอิลิตินะ <laughs> วิดีโอครับพี่วิดีโอครับพี่ <laughs> มาสวยงามพระรามแปดครับผม นี่แต่มองวิวสวยๆครับผม สุดยอดครับผม อืม
เอาเจ้าของนำบ่อีไทยให้มา มามามา
<laughs> ถ่ายวิวก่อน มาพูดนะถ่ายรูปกันนะ มีแต่ผู้สาวมานำกันเนาะ <laughs>
เพราะมาเอา
มาดอกบัวนะดอกบัว
ไอ้ดาวข้าวก็อันนี้นะ
เจ้าว่า
นะ
ใบบัวกันนาข่อยได้พ่อๆกันบ่
อืมเจ้าน้าใหญ่ก็ใบบัวใหญ่ <laughs> เจ้า เจ้าเป็นผู้น้าใหญ่อยู่แล้วจ้า <laughs>
ใจร้าย
บัวพูนะ อันนี้บัวกิน
เนาะอันดอกบัวจริงๆให้มันมันสวยเนาะ
เออ
นี่ไงค่อยเห็นไม่ไม่
เป็นตาปุกเทวนาบัวนะ อืมดอกบัวสวยงามมากครับผมอุ้ยมีฝักบัวด้วยอุ้ยลงไปกินฝักบัวก่อนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝักบัวนะ อืม อืม พุนะมีสะพานขึ้น ให้เบิ่งพร้อมสกายวอล์กนะมีสกายวอล์กซาบัวพร้อมๆนี่นะ เอ๊ะเราเบิ่งเฮ็ดซะได้นี่นะ เขาอยากไปเฮ็ดอยู่หน้าเขาจะบ่ อืม พุนะ โอ้ยวัยรุ่นเพิ่นถ่ายรูปกันผัวจะแม่นเพิ่นมีลายท่าให้ อืม
ถ่ายถ่าย
<laughs> นะตากล้องก็สุดยอดนอนเมฟยายนอนเมฟตากล้องนะเมฟถ่ายยายลงทุนนะยาย
เมบเบเบ มันกลมมันไม่เมบเบเบได้ มันเมบได้แต่ลุกไม่ได้ค่ะ
<laughs> อืมสุดยอด
ว้าวสวยอ่ะ
เอ๊ะแล้วมันเป็นจักเดือนดอกบัวนี่เหรอ
เดี๋ยวนะคะนะคะ อ่าถ้าให้ปุ๋ยนะมันก็จะตลอดอยู่
เคยไปนาบัวเมืองเลยนะไปบางช่วงมันก็ไม่เป็นดอกในถ่ายรูปอ่ะ มันยามเป็น
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายนั้น
ถ่ายวิดีโอเหรอคุณดาว
จ้ะ
บ่เข้าคืออันบำรุงได้ดีเนาะ
อื
แสดงว่าปุ๋ยต้องหนักมากเลยนะ
ม อืมสวยงามพระรามแปดครับผม
เลือกร้านได้สุดยอด
อกุ้งเผา
อยู่เขตไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายรูป
อืม
ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองค่ะ
แบบ
<laughs> เอ
โอ้
อพี่อ๋อแห่งมอห้ามองคาเฟ่ถ่ายรูปอยู่
อ๋ออ๋อ
เขาสั่งอาหารแล้วติ
ปลาเคียมเข้าห้องแล้วพอปลาเคียมเข้าห้อง
อยาก
เราสิ
เอ้
โอ้
เราสินั่ง
ยมาเทียบได้ยังไง
เรานั่งรออยู่ในห้องแล้ว
ก็สร้างเราเราพิการไปเด็ก
ไหมอยู่นั่นตากล้องน่ะ
เออปลาเคียมคือบ่ปลาปลาเคียมคือบ่ว้าววะเราคือบ่ว้าววะเราเมียติเหรอเราเมียติเราคือบ่ว้าววะ
ดอกนั้นน่ะสวย ยำยำเราเว้าเรา
มือนึงมือนี้นั่นแปลกอึ้ง
นะ
เออ
แปลกมาก
เออเราคือเห็นวิวซะนี่เราน่าสิว้าวเนาะ
เราเมื่อยมัน
อืม
เมื่อคืนเราใช้พลังงานเยอะ
<laughs> ไปไปหาเราอยู่ห้องก่อน
ไปบอกว่าเดี๋ยวมาสั่งรถเด้อสั่ง